สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ บรรยากาศยามแลงครับอยู่ บ้านพ่อเฒ่าครับ มื้อเว้นนี้ ได้นอนอยู่นี่ครับ เดินทางจากอุบล ตีสองครับมาฮอดนี่ มาฮอดนี่ เจ็ดโมงครับเจ็ดโมงกว่า อยู่บ้านฝนตกครับก็เลย คิดว่าต้องได้กินอึ่งได้กินอีหลีครับมื้อเช้าหากบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ถึงผัดเผ็ดกบ ถึงต้มอึ่งครับ บางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะพี่น้องนี่ พ่อเฒ่าย่างไว้ให้ครับปาดมิตรโตไข่ไข่ ไข่เต็มท้องเลยครับขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเลย ครับ แล้วมื้อนี้ สำคัญจั่งใดวะติครับ วันนี้สำคัญยังไง กะ ตะกี้นะครับ ที่ เริ่มเข้าไปเฮ็ดเครื่องเสียงเวทีเครื่องเสียงวงสาวน้อยใหม่ ครับยอมรับว่าตอนนั้นก็ได้ใช้ สิได้ใช้ทุนหลายหลายคัก ก็คือตอนนั้นเงินขายรถแห่ครับมันก็บ่พอเนาะครับ เงินขายรถแห่ก็บ่พอ มีทองก็ขายมี สร้อยคอสร้อยแขนสร้อย มีแหวนกำไลอะไรขายเบิดครับตอนนั้นครับขายเพื่อเอาเงินไปลงทุนเฮ็ดเวทีเครื่องเสียง ครับก็เป็นการลงทุนที่หลายที่สุดตั้งแต่ผมเฮ็ดธุรกิจมาครับ ก่อนช่วงก่อนช่วง ที่ไปเฮ็ด เวทีเครื่องเสียงนั้นผมก็ได้เฮ็ดโรงงานผ้าพร้อมพอดีครับก็ได้ใช้ทุนหมุนเวียนหลายครับ ก็เลย ตอนนั้นบ่พอ ครับทุนบ่พอ ผมก็เลยได้ มาหยิบยืมกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ล่ะครับ แล้วก็ตอนนี้ทรงสิอยู่ดีมีแรงแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณ บอสโจ ซอนุชครับ ตอนนี้พ่อเฒ่ายังบ่รู้หรอกว่าผมสิเอาเงินมาใช้หนี้ครับ เงินมาใช้หนี้ ตอนนี้ผมให้น้องบีไปไปเบิกเงินอยู่ครับ ไปเบิกเงินอยู่ธนาคารครับ กำลังกำลังสิมาฮอดแล้วล่ะครับ ผมก็ได้ยืมพ่อเฒ่าไปตืมอีกก้อนหนึ่งครับ เรายังบ่รู้ว่าผมเอาเงินมาใช้หนี้เลาดอก ครับ ผู้เฒ่าเนาะให้เงิน ยืมคือยืมเด้พี่น้องครับ อย่าคิดนำอำลอมอำลอมติผมว่าครับได้คืนง่ายบ่น้อคนอื่นยืมก็ใครได้ลูกยืมนี่ส่วนมากหายเดะครับ <laughs> แต่ว่า มื้อนี้ ก็ สิให้พ่อคืนครับ ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ พี่น้องครับ ให้การสนับสนุนครับบ่ว่าจะเป็น YouTube บ่ว่าจะเป็นวงใหญ่ครับ วงมีงานทุกมื้อผมก็ได้มีรายได้ทุกมื้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ ปีหน้าก็คิวงานก็ตามที่บอสโจแจ้งครับสองร้อยกว่าคิวแล้วไหนสองร้อยห้าสิบกว่าคิวแล้วครับตอนนี้ ครับ อันนี้ยังบ่ปิดฤดูกาลเลยพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ เราก็น่าจะดีใจอยู่ เดี๋ยวอีเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งแต่ตอนนี้รอน้องบีอยู่ครับ รอน้องบีอยู่ ก็อีกินอึ่งรอถ่าเลยพี่น้องป๊าด เต็มคาราเบลเลยพี่น้องคน อึ่งไข่ครับ อึ่งไข่จำเจียวพริกผงครับ มื้ออื่นไก่ไปใส่เสียงครับ น้ำตาอีหลาน้อยมาหันบรรโทมาครับมาหันบรรโทมาพ่อคิดฮอดหลาบ่ซั่นผมไปตัดผมอยู่ครับเมื่อกี้อยู่ร้านตัดผมเลยบ่ได้คุยกันโดนครับ ก็เลยว่าคิดฮอดลูกซั่นดอกบ่คิดฮอดจังได๋อยู่นำกันซุมื้อคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องครับ แต่ก็ได้พักผ่อนเต็มที่ครับมื้อนี้ขับรถสาวเดียวเลยครับ จากอุบลมาสามร้อยกว่าโลครับ จากอำเภอเขื่องในเมื่อคืนนี้ตอนเขาไปเฮ็ดใหม่ๆก็ยังรายได้รายดีก็ยังบ่รู้เนาะครับ ตอนนั้นก็แสดงบ่ทันได้พร้อมครับ ลงทุนไปหลายแล้ว เอาสิมูจิจาผู้ใดเข้าไปตามคลิปแรกๆตอนที่ผมไปเฮ็ดช่องสาวน้อยเพชรแพงแล้วลงไว้ผมบ่ได้เคยเว้าไว้อยู่ ทุกข์ให้มันทุกข์อยู่นี่ มีสุขให้มันสุขอยู่นี่ มีก็ให้มันมีอยู่นี่ครับ ผมเคยเว้าไว้คำนี้ครับ แล้วผมก็คิดดีทำดีครับ มาโดยตลอดครับบ่เคยนอกลู่นอกทางบ่เคย มีพลังลบในความคิดผม ผมมีแต่พลังบวกอย่างเดียวครับ ขอบคุณพี่น้อง ที่คอยเป็นกำลังใจมาตลอดครับ มาแล้วครับมาแล้ว แม่มาแล้วไอ้ยิวแม่ซื้อขนมมาฝากไหมมาดูสิเร็ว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 โอ้ยโอ้ยเรียนลี่แล้วบัดเนี่ย อยากเอง เอาไหม ได้ไหม
อิหยัง
ตัง
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องมาแล้ว จะ ถามว่าเจ็บโดนบ่ จะโดนเติบครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ใครเนี่ยเงินในระบบกะ พอหมุนแล้วก็เลยอยากเอามาคืนพอคืนเมียครับ ตึง
เดี๋ยว
ตึง มาแล้วพี่น้องครับ ก็เป็นเงิน จำนวนหลายเติบ ครับ ที่ยืมพ่อไป ครับ ประมาณนี้ ครับ ถามว่าในในวินาทีนั้น คันบ่แม่นพ่อแม่นแม่สิไปหายืมผู้ใดได้ ครับ ก็มีแต่พ่อแต่แม่ ครับก็เลย
ถืออยู่
อยากพาน้องบีเอามาคืนครับ แต่เราก็บ่ถามดอกเราก็บ่ถามจักเที่ยดอก <laughs> แต่ว่าอยากเอามาคืนครับ ยืมคือยืม ครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ บี บี ไปเอาไปให้เลา บ่เว้าดอก
เอาบ่
บ่
บ่นะ
ยกกระเป๋านี่ให้ ให้เลาโลด เทิงอยากอายเทิงเขิน <laughs> ดีใจเด้อพี่น้องมีเงิน ใช้หนี้ใช้สินคันเป็นหนี้เป็นสินคันได้ใช้เพิ่นซี้มันก็สบายใจเดะครับ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นหาไว้ก็บ่ให้ผู้ใดดอกก็ให้ลูกล่ะแต่ว่ายืมคือยืมครับยืมคือยืมก็คือต้องเอาให้ ครับ ให้พ่อให้แม่สบายใจครับ ปกติคันลูกยืมนี่ส่วนมาก เขาขี้เมฆ <laughs> เอา ไปไป เดี๋ยวไป ไว้เนี่ย
โอ้ย
ก่อนกินข้าว
อบหมูอยู่
บ่มีคนรู้ครับพี่น้องเมื่อคืนนี่คุยกันมากับบีสองคนในรถ ก่อนที่กินข้าว ก็อยากคุยนำพ่อจักหน่อย ตอนนี้ก็พอจะอยู่ดีมีแฮงแล้ว
อึง อึงขาสีเจเดจดาอยู่
เอา นั่นก็ได้เอาเงินมาคืนพ่อ ที่ยืมพ่อไป
อืมลูกเอามาคืนให้แล้ว
อ่า ดีใจพี่น้อง
เจ็ดแสน
ครับ เออ นี่แหละครับเป็นเงินไปหาอยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละก็ได้มาคืน พออย่างภาคภูมิใจ อันนี้บ่น้อยบ่หลายให้พ่อใช้
ให้เราผู้เดียวโลด <laughs> สาธุให้ลูกเจริญเจริญเด้อให้หาได้หลายๆให้
อืม ครับ ครับ
ได้ เอ่อ ฝากหลายๆไอ้ได้เงินได้ทองได้ อันใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานั่นล่ะปรารถนาอันใดก็ให้ได้
ครับ ครับ
บอกว่าถือดีใจนำลูก
ก่อนไปลงทุนก็บ่รู้ว่าจิได้จิดีปานใด
<laughs> ที่ลูกหาได้ อืม
ครับ แต่ว่าไปแล้วก็ถือว่าประสบผลสำเร็จมาในเปราะหนึ่ง
อืมอืมค่อยหาไปเดี๋ยวก็ได้ดีของเฮาดอก
ครับ
ไปถูกทางแล้ว
ครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ
คอยเก็บคอยหาเอาลูกเดี๋ยวก็ได้
ครับ ดีใจปลื้มใจ
บ้านหลังใหญ่หลังงามได้ สมความตั้งใจ
ครับ ครับ
ย้ายมาที่ไหน
ก็มาผู้เดียวมันผู้เดียวกล้ามานำเราว่าซั่น
พอดีแม่เพิ่นก็มา มาแม่มากินข้าว
ใช่แม่ค่ะ
ดีใจได้เอาเงินมาคืนตาแล้ว
โอ
ส่วน้
ยสุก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 หมาน
อ่า
อันว่าอัน ได้ยินข่าวว่าลูกชายมาก็เลยนำมากินข้าวพี่น้อง
บ้านได้เขาฮอดบ้าน มาจากอุบล
บ่ทันได้เห็นหน้าเด้
มาจากอุบลก็มาแจ้งพี่ก็นอนพี่เลยเพราะฝนตกคือได้กินแท้ละอึ่งกับกบในสนอกก็ได้กินนี่ลิ
ได้กินอยู่คันมาพี่คันอยู่บ้านแม่อึดเนี่ย
ครับ
มันมีคนหาเด็
บ่
อืม
มีแต่เขาไปหา
มีแต่
มีแต่ตลาด
มี
บ่
พุ่นแหล้ว
ตลาดพุ่นแล้วคัน
โดนโพด
อันนั่นน่ะ
เบิ่ง โอ้ยแต่ว่าแต่ว่าแม่เฮ็ดบ่กรอบอีหลีอ่อน
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
แต่มันมา
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้
โชคมานให้ได้เฮงๆรวยๆ
ครับ
เฮงๆรวยๆ
โชคๆมานๆต่อไปหลายๆค่ะ
ครับ นั่นเนาะ
ถูก
ให้รวย
สาธุ
หลานไป
หลายๆกว่า
ครับ
ด้วยกันให้โชค
เก่าอีก
คำพอคำเมีย
ให้หมานด้วยลูก
ศักดิ์สิทธิ์
กินข้าวนำเงินบ่มื้อนี้
นะครับ
กินเป็นมั้ยล่ะเนี่ย
จะได้เป็น
อืมกินเป็นอยุติ
ร้อยล้านร้อยล้านพันล้านพุ่นละได้หลายๆ
<laughs>
สาธุ
หาได้
ครับ
เขาจำจิตกินบ่เป็นอ่ะ
พุ่นล่ะ จ้าเขาแต่บ่กิน